สวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านครับ มหาแหม่งครับผมวันนี้ ฉีดยาฉีดสารป้องกันกำจัดเชื้อราแล้วก็หนอน ทั้งกอทั้งใบนะครับ ตอนนี้ข้าวกข41นะครับพื้นที่ตรงนี้มัน8ไร่นิดๆนะครับ ข้าวเดินทางสู่ระยะ50วันก็แต่งตัว นะครับผมแต่งตัวแล้ว ยังไม่ได้เรียกว่าตั้งท้องเนาะนะครับผมก็กำลังเปลี่ยนจากต้น แบนๆนะครับผมเริ่มจะกลมนะครับผมก็คือเริ่มท้องนะครับผม ถ้าระยะวิชาการเขาเรียกว่าเข้าสู่ระยะ PI ซึ่งกำลังสร้างดอก นะฮะก็เลยต้องจัดการฉีดออติว่าเพื่อ เป็นการป้องกันกำจัดเชื้อราช่วงเข้าท้องนะครับ นะฮะทีนี้ก็ใส่ตัว ออติว่าไป50 cc นะฮะแล้วก็ใส่ตัว อิสไบออนไปด้วย50 cc หนอนม้วนใบผมใช้แพ็กซาร่าครับใช้แพ็กซาร่าฉีดก็30 cc นะฮะแล้วก็หนอนกอตอนนี้ใช้ลิดอิดเลยนะครับผมก็พอดีว่าไม่ได้เตรียมยาไม่ได้เตรียมตัวถูกไปนะครับผมก็ใช้ลิดอิดก็เป็นตัวดีเลยนะครับผมถือว่าดีเลย ก็เป็นการกันหนอนกอตอนนี้หนอนกอในแปลงไม่ค่อยกวนเท่าไหร่นะครับ นะฮะแล้วก็ตัว สารจับใบ ไปประมาณ10 cc นะฮะมันยังไม่ถึงขีดตวงมันนะครับผม ก็ฉีดไปนะครับผมตอนนี้เนาะ ข้าวก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเจริญเติบโตดีครับ เจริญเติบโตดีเลยนะครับผมก็ เพิ่งใส่ปุ๋ยหนสองไป นะฮะยังไม่ได้ อาทิตย์ที่แล้วเองนะครับผมก็ไล่ฉีดกันตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับผมเดี๋ยว ช่วงที่ประมาณกระถางปลาทูนะครับผมเดี๋ยวจะฉีดอีกรอบก็ห่างจากนี้ประมาณ 12-14 วัน 15 วันประมาณนี้นะครับผมก็ไม่เกินนี้เนาะเดี๋ยวจะมาฉีด เพื่อที่จะไล่รวงออกอีกทีนึงนะครับผมตอนนี้ก็ฉีดเรียกว่าสำหรับผมก็รับท้องเนาะนะครับผมเดี๋ยวตัวนั้นผมจะไล่รวงอีกทีก็จะไม่ฉีดอีกทีนะครับผม ก็เลยเอามาฝากทุกคนทุกท่านนะครับผมลองดูนะครับผมว่า ท่านใดฉีด รุ่นไหนอยู่ยังไงอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็หลังจากที่ให้ปุ๋ยหนแรกมานะครับผมก็ฉีดไปแล้วรอบนึง นะครับผมแล้วก็เพิ่งฉีดรอบ2ไปห่างจากรอบนี้นะครับผม10 กว่าวันนะฮะ ก็ข้าวตอบสนองต่อการกินปุ๋ยค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็ตัวอื่นๆเนาะก็ ทั้งหนอนกอนะผมเน้นเป็นหลักนะครับวันนี้มีผักปอดนาขึ้นเยอะหน่อยครับเพราะว่า หน้านี้ฤดูเขาเลยนะครับผมถือว่าเป็นฤดูเขาเลยนะครับผมก็มีผักปอดนาขึ้นเยอะหน่อย นะครับผมเอามาอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านดูเฉยๆนะครับผมก็ ประเด็นช่วงนี้นะครับผมที่จะนำมาฝากก็คือในเรื่องของการป้องกันกำจัดพวก หนอนกอนะครับผมหนอนกอหนอนม้วนใบค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับผมก็ให้หลายๆคนหลายๆท่านนะครับผมก็ คอยตรวจสอบแปลงดูดีๆนะครับผมราคาข้าวตอนนี้ถือว่าดีเลยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ เรื่องพวกที่ ใครที่ท่านใดที่ยังเก็บเกี่ยวนะครับผมก็ต้องดูดีๆนะครับผมในเรื่องของความชื้นเนาะนะฮะก็คอยดูกันแล้วกันนะครับผมว่า ตรงไหนมันมีความชื้นตรงไหนวันไหนฟ้าวันไหนฝนนะครับผมก็คอยดูก่อนก็แล้วกันก่อนที่เก็บเกี่ยวเนาะนะครับโอเคนะครับผมก่อนที่จะส่งท้ายนะครับผมก็แปลงนี้นะฮะมีปัญหาเรื่องเชื้อรา41เนาะเป็นธรรมชาติเลยนะครับผม ปลายใบนะครับผมมีใบจุด ใบส้มนิดหน่อยนะครับผมแต่ก็ทำการฉีดเพื่อดักไว้รอบก่อนนะครับผมก็เชื้อก็หยุดดีนะครับผมคือมันไม่เดินต่อนะครับผมมันไม่เดินต่อนะฮะแต่รอบนี้ก็เลยใส่ออติว่าเพื่อหยุดเลยนะครับผมก็จะกะจะให้หยุดเลยนะฮะก็ เป็นการเลือกใช้สารเนาะนะครับผมครั้งที่แล้วก็ใช้ตัว เป็น วนิดาไปนะครับผมเป็น ป้องกันกำจัดพวกแบคทีเรียไปด้วยนะครับผมเพราะว่ามัน 41 เนาะก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่ามันเป็นพวก แบคทีเรียเป็นไวรัสง่ายนะครับผมก็เลยกันไว้นะครับผมมันยังไม่เป็นแต่ว่าเรากันไว้นะฮะก็ รอบนี้ใส่ออติว่าไปเป็นการจัดการเชื้อราแล้วก็ช่วงรับท้องด้วยนะครับผมก็ข้างล่างจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เพราะว่ารอบแรกฉีดช้าไปนิดนึงนะครับผมรอบแรกฉีดช้าไปเพราะว่าติดงานข้างนอกกันด้วยนะครับผมเนาะโอเคครับผมก็วันนี้ นำประเด็นมาฝากนะครับผมประมาณนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเนาะเหมือนเดิมเช่นเคยครับท่านใดมีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับท้องไร่ท้องนานะครับผมก็นำมาพูดมาคุยมาแลกมาเปลี่ยนกันได้นะครับผมที่เป็นประเด็นเนาะในท้องไร่ท้องนา นะฮะก็หลายๆท่านที่พูดคุยแลกเปลี่ยนกันอยู่แล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะผมสำหรับประเด็นต่างๆนะครับผมที่ทั้งคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับผมทั้งหลังบ้านกันเข้ามาด้วยนะครับผมก็แลกเปลี่ยนกันแล้วก็ซึ่งเป็นการแชร์ประสบการณ์ที่ดีๆซึ่งกันและกันนะครับผมเพราะว่าจุดเดียวนะครับผมก็จะเห็นปัญหาแค่ที่เดียวนะครับผมหลายๆจุดมันก็จะเห็นปัญหาหลายๆจุดเราจะได้ช่วยกันดูช่วยกันแก้ไขนะครับผมทั้งที่ตรงไหนที่เราพอแนะนำกันได้นะครับผมก็เป็นการดีนะครับผมตรงไหนที่ ไม่มีข้อมูลนะครับผมก็เอามาแชร์ซึ่งกันและกันมันก็จะเป็นการที่จะ เป็นการสอนเราไปในตัวนะครับผมเรียนรู้ไปในตัวนะครับผมก็สำหรับผมเองวันนี้ก็คงจะฝากไว้กับประเด็นแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเนาะเดี๋ยววันหน้ามีเรื่องราวดีๆยังไง จะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมได้ลองเอาไปพินิจพิจารณากันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ